มี
เบิ่งนี่ มาเบิ่งเอาเลขนี่คืออยู่นี่
มีเจ้าหน้าที่ก็มา
อันนั้นแล้วก็ย้อนเพิ่นว่ามาเบิ่งเด้อ
คือกลับกลับไปแล้วได้สองสองสอง
มาหาคนหายมา
นี่นี่
เออนั่นแหละคุณตา
แต่พุ่น
ได้สามห้านี่ยังที่ตัวนึง
ยินนั่นแหละ เพิ่น
เจ้าหน้าที่
ยัง
เออเพิ่นว่าเห็นล่ำแล้วล่ะเฮอโซ่
กลับมาจากหาคนหายยังไม่เห็น
อ่า แล้ว
ได้สอบถามชุดนั้นก็
เบิ่งดูทิศเบิ่งดู
อย่าเผาไล่หลายได้มันบ่ได้ใส่แมส เป็นไม้
อ๋อเพิ่นเมย
เออเพิ่นเมย
อ่า
อ๋อ
อ่าอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ
นั่นแล้วมันฮ้อนมันบ่ได้ใส่
อ่า
ว่ากำลังป้องกัน
อันนี้ก็ได้อยู่ฮะไม่ได้ซื้อนี่มัน
อ่านั่นแหละ
ความคิดว่าคิดว่าเท่านี้
มันหอนเฮาเฮาไม่ได้ไปสิเด้อเฮาไม่ได้ไปในเมือง
แม่นเขาขับบริยานดอกคนยันมาจากทางอื่น
อืม
อืม อ่ะลุ้นลุ้นเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ลุ้นลุ้นเพิ่นเว้านะอันผู้เพิ่นฝันนะ เพิ่นจะเบิ่งลูกหลานลำแล้วมาลำเพิ่นเพิ่นเพิ่นยังละเฮอดอกขาจ้างเพิ่นเว้านะ
ห้าตัวกลาง
เป็นตะเหมยขนาดนั้นเฮ้ยอะไรครับสำหรับคลิปนี้ตาขอจบคลิปเป็นเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สามคืนแล้วบ่ให้เมื่อยก็บ่ทนครับ
โอ้สุดเมื่อกี้นี่นะว่าคืนเดียวนึงนะ
ไปนอนนะ
ทั้งหมดน่ะมันสักคือมันสักมือแล้วเราเราเหน่ะ
สิบกว่ามือนะ
สิบเอ็ดมื้อนี้บ่
นี่ผม
สิบเท่าเลยก็
สิบเอ็ดมื้อนี้ล่ะ
สิบเอ็ดมือ
ผมบ่อยู่แตหน้าแก่ผมมาซอยเขา
โอ
มัน้ก็น่าเลยเห็นแล้ว
หน่วยจากนาแก่
เพิ่นระดมกำลังมาซอย
มันไปอยู่หูเลยป้องเลย มันเลยไปอยู่ป้องเลย
เบิ่งนะแม่เบิ่ง
เด้ยเจ้าแม่บางเดือเพิ่นจะเบิ่งเห็นลำที
เบิ่งนะแม่ทุก
เออเพิ่นเพิ่นบอกมาแต่ความฝันนะเว้าอันยังละเฮอดอกขาอันขาลำ
ซื้อเลขเหล้ามันแรง
อืมขอชมบารมีหน่อยฮะเด้อ
เออ โอ้อันก็จะสามหมื่นเด้อ
เศร้าเมยเศร้าเมยเศร้าเมย
ฮะ บอกชมบารมีหน่อยเด้อ
เออ เออ ศูนย์ห้าสองบ่ เขาซื้อศูนย์ห้าสองน้องศูนย์ห้าสาม
เมื่อนั้นค่อยไปบ้านหอมนะ
เลขเหล้าเพิ่น
นี่
ไปทั้งเลยเนาะมันนั่นนะไปซื้อต้นไม้นะ
เอาคือมีแจงอะ
คุณล้ำนะ
ยังว่าโควิดก็เจ้ามาเห็นหยังเสียงเพลงยองๆอยู่
ยังโหดยังเท่ายังโหดอยู่ แต่ว่าเขามี
คือโย
กันลืมมันเอาเสื้อเพ
เป็น เนี้ยอยู่บ้านหอมนะ
รถ ลุงพลมาลำถวายหยังอยู่นี่ก็ใกล้แล้วบ่ว่าก็คืออันใกล้เถอะ
เออ
บัดผู้ผู้เล็กไปเลียวเห็น
ว้าย
มาผัดอ้าวอยู่ทาง
โอ้ไม่เห็นหรอก
อันนี้ตั้งห้ามื้อเช้านี่นะมื้อเช้า
เอ้าก็บ่ได้เคยมาเลยนะทางนี้ฉันก็บ่ลงหนทางเลยเมื่อคืนนี่ฝนตกห่ำ
แม่นบ่เห็นคนมาบ่
ไปลงทางหลังอ่ะนะเออ
เนี่ยเท่าแล้วเหมือนกัน
ชี้เลยวะ
แข็งแรง
ขึ้น
อันเพื่อผู้นำผู้หัวหน้าเพิ่นบ่
อ่า
หัวหน้าบ่ทางฟันทางทางจ้ะ
จักน้ำพ้นแล้วจักพานำหรือพาหลง
เธอเลยว่าสามเธอเลยว่า
โอ้ยตะก้าเพิ่นนี่โอ้ยเลาะตลอดเลยว่ะ
ป้าน้ำพาลุง
แต่เก้า
ผู้
น้าออดไม่
อยู่
คือว่าสาม
ป้าเฮาไป
น้าออดไม่ได้มาบ่
หกบ่
ผู้มัน
น้าออด
เนาะ
ผู้แฝงมา
สามหก
สามหกเหลือตัวหนึ่ง
ผู้อันผู้เลอมาเพิ่นไปเบิดนะ
โอ้ย อ่า
ออดแอดไม่ได้มาเนาะ
สมัยนั้นน่ะเป็นจะเป็นปีนึง
อ๋อทุกคนอยากเห็นไทยเดียวมาลำมันนี่ให้เบิ่ง
อ่า
เออ
โอ้เป็นบุญแล้วเห็นน้อยเดียวนี่ก็ได้
ได้ระบบได้ได้ตัวได้
หาเบิ่งใน YouTube
เห็นทั้งเห็นทั้งสามเลยบ่
ฮะ
เบิ่งในช่อง YouTube
เบิ่งยัง
นี่มาฮอดนี้ก็เอาค่านี้รถแล้ว
เนี่ยเลข
คือ
ขึ้น
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ห้าคือห้าบ่ห้าหรือเปล่าห้าหก
สุดแล้วบ่ครับ
ย่างย่างอีก
ยัง
ลำงามป่านนี้
ตัวหนึ่ง
ลุ้นลุ้นลุ้น
ได้ติดจ้าง
ได้ท่าเอาได้
ถ้าเอาถ้าเอามีเหมยกระดอมีเหิงกระดอดอก
ถ้าเอาบ่นะคะ
โอ้ย
ค่ะค่ะ
น้ำกินก็ไม่ได้แล้วอยู่จะเทงเบิด
ฮะเราได้ไปกินอยู่พุ่นล่ะ
อย่าไปอันดนสนทนาน้ำขัง
แล้วว่าแม่นใส่แมสกับบ่ลงอ่ะซานได้เหรอ
อืม
ใช่ไม่ได้แล้วลงมาตะพูนเมยเนาะหัวหน้า
อ่า
อันเจอกับพ่อแห้งแล้วเนาะหัวหน้า
ห้าหกหรืออะไร
แล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่น
ต่างมันออกมาแล้วนะหมดแล้ว
ใช่ไหม
ค่อยน่าเห็นค่อยขึ้นไปหาเห็ดค่อยก็เสือไม่ได้
โอ้ยชื่อ
สามห้า
บ่
โอ้ยชูใส่เถอะ
จ้า
บ้านเฮา
นั่นแหละหกหกหรือแปด
มาทางอื่นกรุงเทพกรุงไทยหาจะให้เขามาใกล้
แม่แม่นั่นน่ะ
เอาแบบนั้นลูก
ดูเอาครับ
ตัวไหน
ได้จะเลยได้จะเลย
บ้านกกอกนี่มันไว้มาจากกรุงเทพมันจะให้เขามาใกล้
ตัวไหน
ที่ยาแล้วบอก
จะยาได้แล้ว
ห้าใดเลขห้าบ่ฮะเลขเป็ดเลขเป็ดเนาะ
ทอดเป็นตาตา ว้ายตาอันนี้
สามห้าแปด
สามห้าแปด
อ่าแล้วแต่สิเด้อ
คอยเสื้อเบาคอยเสื้อเบาสามหกหก
เอ้า
ผมเจ้าห้าเข็มสอง
ตายพันว่าสามหกหก
เออ
เอ้าทำไมได้ไม่เหมือนกันนี่ ปกติรูปออกมามันจะเหมือนกันนะ แต่นี่ทำไมไม่ได้เหมือนไม่เหมือนกัน
ตาดีลายตา ตาดีได้ตาใบเสียเด้อ
อ้าว
ตั้งแต่เขาบอกทีแล้วเขาบอกว่างเด้ไปประจำมันสองย่างมาเมื่อเมื่อจะให้ฉีดมื่นฉีดยาโจ้เว้ยว่า
แม่
ให้นอนก็แม่ให้พัก
แล้ว
โอ้โหจะตาย
ค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ อันนี้หน่วยมาแต่ซิเลอร์จานี่นะ
หน้าแก่ครับ
โอ้ มาจากนาแก่มาจากคืนแล้วอ่ะ
มากี่วันแล้ว
เฉพาะของหน่วยนาแก่นี่ไหม
มาเมื่อวานนี่เพิ่นระดมกำลังมาซอยมาซอย
โอ้
ทั้งหมด
ทีค้นหาทั้งหมดมีเพิ่นระดมมาประมาณสิบสายสิบทีม
สิบทีม
ประมาณสิบชุดเนาะ
ครับสิบชุด ค้นหานาย
ค้นหา
มณียินนั่นแหละวิเศษ
อืม
แล้วเห็นไหนคือได้ลงมาจุดนี้
เอากระยางแต่พุ่นหลัดมาพี่ตีลัดตะเวนมาให้มันครอบคลุมพื้นที่ไง
อ๋อ
คุมพื้นที่เลย
คุมพื้นที่
บ้านนี้ในความคิดของเจ้าหน้าที่นี่ยังส่วนเลยยังมีทันได้หา
ก็
เหลือส่วนไหนครับ
คำว่าหานี่ ผมว่าแกไม่น่าจะอยู่ในเขตอุทยานแล้ว
อืม
นะเพราะว่าแกเคยหลงหลงลืมลืมบ่แม่นคนบ่แม่นคนบ่เคยไปภูนั่นเซียน
แมนจ้าแมน
โอ้แล้วเป็นเซียนภูเลย
อ้าวเขาเคยเคย
เป็นอสเนาะค่อยค่อยเคยไปฟัง
เซียนภูก็คือไทยบ้านเฮานี่แหล้วขึ้นไปบัดเท่านี่แหล้วจากหลงหลงลืมลืมแค่นั้นแหละเนี่ยเราลงมาแล้วก็บ่จักนอนหากินนอนน้ำเย็นน้ำเย็น เฮาก็บ่จักแต่เขาว่าเห็นเห็นเข้าในเขตอุทยานนะนะอุทยานก็เลยว่าอ้าวได้หาให้เดี๋ยวจะหาว่าโอ้ยเขาเขต
ปล่อยปละละเลยเนาะ
เออปล่อยปลาละเลยแท้เจ้าหน้าที่คือบ่ซอยบ่หยัง
แต่
ระดมกันหากันตั้งหลายแล้ว
แต่ของมือน้องชมพูนะโอ้ยได้ย้อนเจ้าหน้าที่ป่าไม้อีหลีเด้
ดูนะ
ไกลแล้ว
ประมาณห้าหกโลครับฝนตกห้ามเมื่อคืน
เพราะเพราะว่ามือมือน้องมือน้องหายก็
โอ้ยได้ย้อน
อยู่น่ะนะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะโอ้ยนอนเฝ้าตามเป็นจุดเป็นจุดเลย
มันอยู่ในเขตนะที่จริงเฮากะคนก็น้อยบ่แม่นมันสิใหญ่ทุกพื้นที่ตารางนิ้ว
แมนเนาะจ้า
คือหน้าเฮานี่แหละสวนเจ้าย่างรอบอยู่บ่บ่ได้ไปเบิ่งหญ้ามันขึ้นนานากะ
แม่น แมนแมน
ตอนใดขึ้นน้ำมันหัวเฮาก็ไปอุด มันก็แค่นั้นแหละ
แม่น
อ่าพื้นที่เฮาคือกันวางไหนมันฮ้อนแห้งเฮาก็จังไปวางไหนบ่ฮ้อนเฮาก็เดินปกติไปเบิ่งหญ้าเบิ่งหญ้าก็เบิ่งให้นานี่แหละเออนานี้เนาะมันงามคือให้นี่แหละไปเบิ่งเพียงมันเออน้ำก็เต็มอยู่เบิ่งให้อื่น อันนี้ก็คือกันนั่นแหละพื้นที่งานที่มันร้อนแรงที่มันเออมีการทำไม้บุกรุกแห้งเฮาก็ไปซอยกันหรือว่า คือเดี๋ยวก็มีมีคนหายนะเขตอุทยานฝั่งนี้ ขอกำลังเจ้าที่ก็ระดมกำลังกันมาซอยกัน คือเห็นนี่แหละ
ก็ประมาณสิบ
สิบชุดสิบชุด
สิบชุดมาเมื่อวาน
สิบชุด
ค่ะ
เสร็จแล้วก็สิบสองกำลังสรุปผลงาน
เมื่อวานนี้
โอ้
แต่ค้นหายังไม่เจอ
ได้เห็นยังเจอยัง
ตายินอยู่นะครับ
คือเฮาก็ตัวลาดตระเวนของเฮาอยู่แล้ว
มีมีร่องรอย
แต่ว่าไม่มีร่องรอยไม่มีอะไรเลยบอก
บ่เห็นครับ
ไม่มี
อาจสิลายมือผลกระตก
ร่
ร่องรอยบ่เห็นแต่ว่าชุดก่อนที่ว่ามาเห็นคือเห็นนะหวายที่แกคด
อืม
กำลังทำผากงหั่นละ
โอ้ใกล้ๆนั้นใกล้ๆที่แกขึ้นใช่ไหม
ครับบ่อันผมน่ะย่างลาดตระเวนมาแนวพี่
โอ้
แต่มือหาหาบริเวณนั้นระดมกันหาหานะทั้งหลายฝ่ายก็ยังบ่เห็นแกนะถ้าว่าตายก็ต้องเห็นศพเนาะ
เนาะ
มี
ก็อันแต่พุ้นมาฮอดจุดบ้านโกโก้อันนี้ประมาณสักโลค่ะที่ยางมา ห้าโล
เพิ่นเว้านะชุดก้อนที่เฮาถามนะเพิ่นว่าออกจากหลังภูน่ะเจ็ดกิโลละเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นอัน
มันได้คือ
ตั้ง จี พี เอส
ป่าอุดมสมบูรณ์นะ
แม่นจ้ะ
สมบูรณ์เนาะ
มันหก
ป่าโคกเนาะ
เมื่อกี้นี้โอ้เห็นหน่อไม้เด้เนาะ
อืม
มันงาม
งามอีหลีป่าป่าอุดมสมบูรณ์
ป่างามอุดมสมบูรณ์มันสัตว์กระไรมาไก่ปลาบินปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ
โอ้ป่าอุดมสมบูรณ์มากเนาะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่มากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณให้เป็นกำลังใจให้ค่ะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้
อนุญาตอยู่บ่ค่ะ
ไปสิเห็น
อนุญาตอยู่บ่
ไปลงในส่วนอื่นซะ
ไปไปลงไปลงในส่วนอื่น
โอ้ยไม่ลงเนี่ยเราขอถ่ายแล้ว
แต่ว่า
ถ่าย
คือบ่บอกเจ้าหน้าที่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ลงเด้อหัวหน้าเด้อ
มันเรียบเรียงคำว่าได้มันต้องซ้อมขนาด
ประมาณ สามสิบ นาที
แอบถ่าย
หาเงินเติมเน็ตกันยังเนาะ
ประมาณ สามสิบ นาทีดูด้วยนะคะว่าผู้กล้านะคะ หน่วยผู้กล้าจากอุทยานนาแกเนาะ
จ้า
นาแกนะคะ
จ้า
นี่ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เดินทางสามวันสามคืน
เป็นกำลังให้
ค่ะ
ใจให้เด้อขอบคุณมากๆค่ะ
ได้อยู่
ยังจ้า
หลานถ้าไปเที่ยวลาวย่านไปคนละเที่ยว
โควิดต้าน